ตามคำกล่าวที่ว่าเงิน อำนาจ และชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงมนุษย์คนหนึ่งให้กลายเป็นอื่นได้ก็คงไม่เกินจริงนัก เมื่อย้อนดูในประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่าผู้มีอิทธิพลมากมายอาจจะมาพร้อมกับอุปนิสัยที่แปลกประหลาด บ้างก็แสดงออกมาเป็นความคลั่งไคล้สุดอันตราย บ้างก็เผยให้เห็นความหมกมุ่นที่ไม่มีพิษภัย แต่ก็ไม่มีใครเหมือน อย่างไรก็ตามในวันนี้ AbdulThaiTube คัดสรรมานำเสนอให้ชมกันใน 5 ราชาในประวัติศาสตร์โลกกับความหลงใหลสุดแปลกจะมีใครบ้างไปชมกันครับ 1. พระเจ้า Friedrich Wilhelm I หมกมุ่นเกี่ยวกับทหารร่างยักษ์ พระเจ้า Friedrich Wilhelm I ได้ปกครองปรัสเซียตั้งแต่ปี 1713 จนกระทั่งเสียชีวิตในปี 1740 และในช่วงเวลาการปกครองของเขา ทางด้านฟรีดริชได้ทำการขยายกองทัพรัสเซียจากเดิมที่มีทหารเพียง 38,000 นาย ไปเป็นจำนวนที่มีมากกว่า 80,000 นาย นอกเหนือจากการเพิ่มความมั่นคงทางทหารโดยรวมแล้ว ฟรีดริชยังหมกมุ่นอยู่กับการพัฒนากองทหารส่วนตัวของเขาเองด้วย ซึ่งเป็นกองทหารที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าคนปกติ ทหารเหล่านี้เป็นที่รู้จักอย่างเป็นทางการในชื่อ Grand Grenadiers of Potsdam หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า Potsdam Giants การเกณฑ์ทหารเข้าร่วมกองทัพนี้มีกฎที่สำคัญที่สุดคือ ทหารผู้นั้นจะต้องสูง 6 ฟุตขึ้นไป และเมื่อได้เข้าร่วมกองทัพแล้วก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ทั้งอาหาร ค่าจ้าง และเครื่องแบบที่ดีที่สุด แม้ว่าทหารบางคนจะอาสามาสมัครเข้าร่วมกองทัพนี้ด้วยตนเอง แต่ฟรีดริชก็ยังมีการไปตามหาชายที่สูงใหญ่จากครอบครัวชาวไร่ และแลกเปลี่ยนด้วยเงินจำนวนมาก นอกจากนี้ผู้นำทางประเทศอื่นๆ ยังได้ส่งทหารที่ตรงตามเกณฑ์ของเขามาให้ เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์อีกด้วย 2. พระเจ้า Czar Peter III ชอบใช้เวลาส่วนใหญ่กับตุ๊กตาของเล่น แม้ว่าพระเจ้า Czar Peter III จะเกิดที่ประเทศเยอรมนี แต่หลังจากบิดาและมารดาของเขาได้เสียชีวิตลง เขาก็ถูกนำตัวให้ไปอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เป็นป้าอย่าง Elizabeth จักรพรรดินีแห่งรัสเซีย จนกระทั่งพระเจ้า Czar Peter III ได้ขึ้นปกครองรัสเซียในช่วงกลางศตวรรษที่ 18 ก่อนที่ภรรยาของเขาแคทเธอรีนมหาราชได้บังคับให้เขาออกจากอำนาจและทำการสังหารเขาในภายหลัง อย่างไรก็ตามว่ากันว่าพระเจ้า Czar Peter III ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับการปกครองเท่าที่ควร เพราะเขาแค่ต้องการเล่นกับของเล่นของเขาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตามรายงานที่รวมบันทึกความทรงจำของแคทเธอรีนมีการเปิดเผยว่าเขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการจัดวางและเล่นกับตุ๊กตาทหารที่เป็นของเล่นของเขามากกว่าที่จะใช้เวลากับความสนิทสนมกับภรรยาของเขาเองนอกจากนี้ยังมีรายงานถึงความแปลกประหลาดที่อาจจะเกี่ยวข้องกันก็คือ พระเจ้า Czar Peter III ได้ตั้งข้อหากบฏต่อหนูที่เป็นสัตว์ และเขาก็ตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอด้วยเชือกเส้นเล็กๆที่ใช้กับของเล่น 3. จิ๋นซีฮ่องเต้เอาแต่ค้นหาความเป็นอมตะ จิ๋นซีฮ่องเต้ได้ทำการสถาปนาราชวงศ์ฉินจนได้กลายเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีน ว่ากันว่าเขามีทุกสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปต้องการ และมีอุปนิสัยที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อสิ่งใด จิ๋นซีฮ่องเต้จึงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับความพยายามในการเข้าสู่หนทางแห่งการมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ จิ๋นซีฮ่องเต้เชื่อในตำนานโบราณเรื่องหนึ่งที่กล่าวว่ากลางทะเลจะมีภูเขาวิญญาณอยู่3ลูก ซึ่งที่นั่นจะมีเทพเจ้าแห่งความเป็นอมตะอาศัยอยู่ เขาจึงส่งทีมค้นหาไปที่นั่นเพื่อทำการค้นหาสมุนไพรอายุวัฒนะวิเศษกลับมาให้เขา นอกจากนี้เขามักจะดื่มน้ำอมฤตและยาวิเศษที่เขาคิดว่ามันจะสามารถยืดอายุของเขาได้ โดยยาเหล่านี้ทำการปรุงโดยนักเล่นแร่แปรธาตุที่มักจะมีส่วนประกอบของหยกและสารประหลอดที่เป็นพิษ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้หลายคนเชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของเขา 4. Fyodor I แห่งรัสเซียชอบตีระฆังโบสถ์เป็นชีวิตจิตใจ Fyodor I เป็นพระเจ้าซาร์องค์สุดท้ายของราชวงศ์รูลิก และเป็นลูกชายที่พิการทางพัฒนาการของซาร์อีแวนที่ 4 แห่งรัสเซียพ่อลูกคู่นี้มีความคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ซาร์อีวานมักจะชอบความสนุกสนานในการเข่นฆ่าแบบสมัยเก่า แต่ลูกชายของเขาจะชอบความสนุกแบบสงบสงบมากกว่า ฟีโอดอร์เป็นคนเคร่งศาสนาเป็นอย่างมาก และผู้คนมักจะเห็นเขาสวดภาวนาอยู่บ่อยๆ เห็นเขาไปโบสถ์และอารามต่างๆทั่วภูมิภาค และด้วยเหตุนี้จึงนำมาสู่สิ่งที่เขาชื่นชอบเป็นชีวิตจิตใจ นั่นก็คือการตีระฆังโบสถ์เพื่อเชิญชวนผู้คนให้มาโบสถ์ และสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดฉายาที่ผู้คนเรียกเขาว่า Fyodor the Bellringer นั่นเอง 5. กษัตริย์ Ludwig II แห่งบาวาเรียชอบสร้างปราสาทเป็นอย่างมาก กษัตริย์ Ludwig II ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ก่อนที่เขาจะอายุ 20 ปี เนื่องจากการเสียชีวิตของพระบิดา กษัตริย์ Ludwig II เป็นผู้ที่ชื่นชอบในศิลปะอย่างมาก โดยเฉพาะโอเปร่าและโรงละคร ในขณะเดียวกันเขาก็ยังแสดงความหลงใหลในความงดงามของปราสาทเป็นอย่างมากด้วย และความปรารถนาที่จะสร้างปราสาทของตัวเอง ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากการที่เขาได้เติบโตในปราสาทโฮเฮนชวานเกาที่เลื่องชื่อเรื่องความสวยงาม นอกจากนี้แรงบันดาลใจที่มีส่วนในการสร้างปราสาทหลายแห่งของเขา ยังรวมไปถึงพระราชวังแวร์ซาย พระราชวังแกรนด์ทริอานอนในฝรั่งเศส และการฟังดนตรีโรแมนติกของวากเนอร์อีกด้วย กษัตริย์ลุดวิกที่ 2 เริ่มใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการออกแบบและสร้างปราสาทในเทพนิยายอันประณีต ซึ่งผลงานสร้างสรรค์ของเขาก็ได้แก่พระราชวังลินเดอฮอฟ และปราสาทนอยสวานสไตน์ในบาวาเรีย ที่เป็นหนึ่งในต้นแบบให้กับปราสาทซินเดอเรลล่าของดิสนีย์นั่นเอง อย่างไรก็ตามด้วยผลงานที่มีคุณภาพของเขาจึงทำให้เขายังได้รับการว่าจ้างให้ออกแบบในโครงการต่างๆอีกด้วย อย่างเช่นพระราชวังแฮเรนเคียมเซ ซึ่งเป็นแบบจำลองบางส่วนของพระราชวังแวร์ซายที่สร้างใหม่นั่นเอง